ครับผมพบกับก๊อฟอีกแล้วนะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ วันนี้นะครับ ก็พามาชมบ้านนะครับ ที่กำลัง ทาสีอยู่หรือเปล่าพี่ใช่ไหมทาสีอ่าใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่นะครับ อำเภอหนองบัวซอ ตำบลหนองอ้อนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ออกมาจากตัวเมืองอุดรนิดหน่อยครับผมไม่ไกลมากครับ ครับตัวนี้เป็นบ้านหนึ่งชั้นนะครับ ทรงปั้นหยาอีกแล้วครับท่าน ทรงปั้นหยานะครับ ผม ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ บ้านหลังนี้นะเร็วถือว่าเร็วนะ เดี๋ยวก็พาชมรอบบ้านนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ผมบ้านตัวนี้ก็สามห้องนอนสองห้องน้ำเช่นเดิมนะครับ ผมยกบันไดสูงยกห้าขั้นนะครับ สีค่อนข้างสวยนะครับ หลังนี้เลือกสีสวยเลย เป็นสีเทา แล้วก็ เทาเข้มตัดเทาอ่อนนะครับ ตัวนี้เทาอ่อนแล้วก็เป็นเทาเข้มด้านล่างนะครับ บัวขาวบัวขาวไม่มาบัวขาวต่อยมวยอยู่ เอาบัวสีขาวเอาบัวขาว <laughs> คนละบัวขาวใช่ไหมอ๋อโอเคเดี๋ยวพาชมรอบบ้านนะครับ รอบบ้านก็ประมาณนี้นะครับ ครับเราก็จะติดบัวให้ ใช่ติดบัวให้รอบหน้าต่างสวยๆแบบนี้ เฮียเฟิร์สจะติดบัวเยอะกว่าที่อื่นนิดหน่อยนะครับพอแถมให้สวยๆครับ เป็นแบบให้บ้านมีส่วนเบ้าส่วนโค้งนะครับ ติดบัวให้ รอบบ้านเลยนะตามหน้าต่างตามอะไรติดให้แทบเยอะมากครับ ติดบัวให้ บ้านนี้ค่อนข้างสูงอยู่นะพี่ถ้าเทียบกับพื้นนะครับดูดิ ประมาณเมตรเนาะ เมตรยี่สิบร้อยเมตรหนึ่งพี่ เนี่ยประมาณเมตรยี่สิบถือว่าสูงเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าขั้นห้าขั้น ยกสูงห้าขั้นนะครับ นะบริเวณบ้านก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ บ้านเราก็จะทำการ skim coat ให้ด้วยนะครับ สีนะ บางที่เขาจะไม่ skim coat นะ skim coat ก็คือการที่ทำให้ผืนผิวมันเรียบขึ้นนะครับ ปิดรอยฉาบให้มันแบบเนียนตาขึ้นนะครับ เป็นสี skim coat อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นคล้ายๆปูนนั่นแหละเขาก็จะมาฉาบฉาบให้ ปิดรอยที่มันเป็นขรุขระของการฉาบนะครับ ของรอยปูนนะครับ บ้านหลังนี้ก็เอาหลังคาที่เราแถมให้นะครับนี่ดูหลังคาเลยหลังคาจะเป็นหลังคาแผ่นรอนแบบนี้นะครับ ที่เราแถมให้นะ อันนี้คือไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมถ้าเอาแบบนี้นะครับ เวลาสร้างบ้านกับเราไม่ต้องกลัวงบจะบานปลายนะครับ ลูกค้าตั้งงบไว้ไหนหมดเท่านั้นนะครับ ไม่มีบานปลายนะ นอกจากลูกค้าจะเพิ่ม เติมส่วนอื่นนะครับ ถึงจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าเอาตามเราเลยไม่ได้เสียเพิ่มสักบาทครับ สมมุติว่าคุยกันไว้สองล้านนะครับ ก็จบที่สองล้านเลยครับ ไม่มีเพิ่มเติมครับ ได้บัวได้ทุกอย่างแบบ สวยๆงามๆครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้ที่ดีขึ้นอยากได้แบบอะไรที่มันเติมเติมที่ลูกค้าต้องการก็คือเพิ่มได้นะครับ ก็เพิ่มตามจำนวนตามจริงนะครับจำนวนเงินตามจริง อ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านในครับคราวนี้พาชมรอบบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะ อ่าตอนนี้ปูกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้องอยู่สีทาไป รองพื้นไปก่อนนะครับตอนนี้ช่างเขาปูกระเบื้องนะครับ เนี่ยถ้าเป็นกระเบื้องพวกนี้ก็อยู่ในงบตารางเมตรของเราให้นะครับ เนี่ยไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มครับถ้าเป็นแบบนี้นะ นี่ก็ปูกระเบื้องแล้ว เดี๋ยวพาไปดูก็สวยงามครับใกล้เสร็จแล้วครับกระเบื้อง ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือห้องน้ำเหลืออะไรห้องน้ำก็เหลือพื้นปูผนังห้องน้ำแล้วนะครับ นี่ครับเฮียเฟิร์สก็อยู่ตรงนี้ครับคุยกับช่างอยู่เรื่องกระเบื้องนะครับการปูกระเบื้อง นี่ครับห้องก็ ช่างต้องวางแผนนะครับเวลาปูกระเบื้องนะเพื่อจะแบ่งส่วนแบ่งเศษให้มันเท่ากันเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้มันจะพอดี นี่พอดีแผ่นหนึ่งกับฝั่งนี้นะเห็นไหมต้องวางแผนดีๆนะครับไม่ใช่ว่าปูมั่วนะครับการปูกระเบื้องต้องสำคัญอยู่นะครับ ตัดเศษตัดส่วนมันต้องมีความสำคัญให้มันเท่ากันทุกทุกมุมทุกฉากนะครับ นี่ครับ เพราะระดับแผ่นแต่ละแผ่นมัน ถ้าเราไปเริ่มแบบไม่ถูกที่ครับการปูต่อมันก็จะยากนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำก็สวยงามครับ วางแผนดีๆนะครับการปูกระเบื้องนะ ถ้าประมาณนี้ก็ สวยงามครับเห็นไหม แบ่งสองข้างเท่ากันสวยมากนะครับ อันนี้คือห้องนอนที่ห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่ครับของเราจะมีห้องหน้าต่างเยอะมากนะ บ้านที่สร้างของเราส่วนมากจะเป็นหน้าต่างใหญ่แล้วก็มีหน้าต่างให้จำนวนเยอะจำนวนมากครับหน้าต่าง ให้หลายจุด นะครับอันนี้คือห้องน้ำที่สองห้องน้ำที่สองก็จะอยู่บริเวณด้านนอกนะครับ ห้องน้ำรวมนะตอนนี้ก็ นี่เป็นส้วมนะครับ ในส่วนตัวห้องน้ำที่เราแถมให้นะครับก็จะมีพวกนี่ครับ สุขภัณฑ์แล้วก็มี rain shower ครับพวกนี้แล้วก็ อ่าช่องนี้ก็ให้ได้ครับมีสองสามหลุมได้ครับแต่อย่าเกินนี้ถ้าเกินนี้ก็คิดเพิ่มจุดละไม่กี่บาทครับ แต่แค่ที่เราให้จริงก็มีประมาณสามหลุมนะครับ แล้วก็จะมีเรนที่อาบน้ำชักโครกนะครับแถมให้นะครับแต่ถ้าอยากได้ยี่ห้อที่มันดีขึ้นก็เพิ่มได้นะครับแล้วก็อ่างล้างหน้าครับเรามีแถมให้ฟรีครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ห้องครัวหลังบ้านครับ อันนี้ครัวนะครับครัวฝรั่งครับครัวฝรั่งในบ้านนะครับแต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับครัว จริงๆลูกค้าชอบไปใช้ครัวด้านนอกอยู่แล้วครับ นั่นแหละพามาดูครัวตอนนี้ก็ ช่างเขาทำการแบบ ตัดกระเบื้องปูกระเบื้องแถวนี้นะครับก็ทำทำการก่อตัวนี้นะ อันนี้เราก่อให้ฟรีเลยครับเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับจะมีพวกอ่างล้างจานนะครับแล้วก็มีเตาแก๊สนะครับสองอย่างนะ ประมาณนี้นะติดกับหลังบ้านครับครัวส่วนมากจะติดกับทางออกของบ้านนะครับ ส่วนใหญ่เลยที่ทำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนอนที่สองก็อยู่บริเวณนี้ครับก็ นะประมาณนี้ครับห้องนอน สังเกตหน้าต่างนะครับหน้าต่างจะเป็นบานใหญ่เกือบทุกบานนะครับ สวยๆงามๆ อันนี้ก็เอาฝ้าธรรมดา ส่วนใหญ่คนไทยก็จะเอาฝ้าธรรมดานะครับภายในห้องนะ เพราะว่าเขาถือกัน คนไทย แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งก็ยังไงก็ได้ครับ นี่อันนี้ฝ้าเราก็แถมให้ครับ หนึ่งบ้านให้สองจุดนะครับ เลือกได้ว่าจะเอาแบบไหนรูปทรงแบบไหนได้หมดเลยครับ ทำได้หมดนะครับ ครับ แล้วก็ฝ้าตัวนี้นะ ลูกค้าเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาแบบมีไฟไหมหรือแบบไม่มีไฟก็ได้ครับ มีไฟมันก็จะเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความสว่างของห้องนะครับ ข้อเสียก็มีครับ ข้อเสียคือทำความสะอาดยากนิดนึงเวลามีแมงมีอะไรเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าลูกค้าแบบ อ่าทำความสะอาดดีๆก็ไม่เป็นไรครับ ก็เอาได้นะครับ เราก็จะมีไฟเปิดเป็นสวยๆให้นะครับ อันนี้ห้องนอนหน้าบ้านนะครับ ห้องนอนนี้โอ้โหดูหน้าต่าง เป็นไงนะเริ่มทึ่มเลยนะ ใหญ่จริงหน้าต่าง หน้าต่างส่วนมากใหญ่นี่ครับห้องนอนสุดท้ายก็อยู่บริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะ บ้านหลังนี้กี่ตารางเมตรนะพี่เดี๋ยวเราบอกท้ายคลิปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราใส่ให้นะครับว่ากี่ตารางเมตรแล้วราคาเท่าไหร่นะครับ บ้านนี้ก็พาชมเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยพามาชมใหม่นะครับ รอปูกระเบื้องเสร็จรอทาสีอะไร ติดโลติดอะไรเสร็จเดี๋ยวพามาชมใหม่รอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พาชมเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงนะครับขอขอขอฝากเพจของเราไว้หน่อยนะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับเพจ Facebook คนสร้างบ้านอุดรธานี YouTube คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ พิมพ์เหมือนกันทุกทั้งสามช่องทางเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากสร้างบ้านนะครับ ติดต่อเฮียเฟิร์สโดยตรงได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ห้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด ครับ เป็นเบอร์ของเฮียเฟิร์สโดยโดยตรงเลยนะครับ หรือว่า add ไลน์ก็เบอร์ที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่เลยนะครับผม ถ้าไงวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีนะครับ
น่าจะไม่เสียแล้วผมก็
<laughs>